ที่ดินแปลงนี้นะคะ ด้านหลังน้องตาลนะคะ ก็ราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ก็หนึ่ง หนึ่งร้อยตารางวานะคะ ติดถนนลาดยางเลยนะคะ ก็เป็นถนนเส้นหลักสัญจรผ่านไปมานะคะ เส้นนี้ก็ออกเพชรเกษมประมาณ สองกิโลนะคะ ถนนกว้างประมาณ หก เมตรนะคะ สามารถไปชะอำได้นะคะ อยู่ อยู่ร่องระกำนะคะ ร่องระกำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ที่ดินถมแล้วนะคะ ก็ที่ดินเป็นที่ดินถมแล้วนะคะ ข้างหน้าต้องฝังท่อนิดนึง แล้วก็ถมกบท่อได้เลยนะคะ หน้ากว้างตรงนี้นะคะ ประมาณ ยี่สิบสอง เมตรนะคะ ลึกฝั่งนี้นะคะ ที่น้องตาลชี้นี่ตรงนี้ก็ประมาณ ยี่สิบสอง เมตรนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ก็ สิบห้า เมตรนะคะ น้องตาลก้าวแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องตาลจะพาไปดูหลักนะคะ ที่ดินก็ถมไว้แล้วนะคะ ที่ดินอันนี้ซื้อไว้ปลูกบ้านได้นะคะ เพราะว่าติดถนนลาดยางเลย แล้วก็สามารถที่จะเปิดร้านค้าได้ เพราะว่าเป็นเส้นสัญจรผ่านไปมานะคะ ถนนเส้นนี้ไม่มีร้านค้านะคะ ก็ทำเลดีอยู่นะ แล้วก็มีหมู่บ้านเยอะด้วย ก็อยู่ใกล้หมู่บ้านที่น้องตาลอยู่นะคะ ห่างจากหมู่บ้านที่น้องตาลอยู่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ ออกไปจากตรงนี้ก็ประมาณ อันนี้ก็จะเป็นเสาหลักหมุดนะคะ ว่าเป็นเขตของเรา แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็แนวตามคันนาคันที่ถมเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งนี้นะคะ ที่ดินอาจจะรกนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ได้มาตัดหญ้าแล้วก็ไม่ได้ตัดพวกต้นไม้ออกนะ ทำเลทองเลยสวยมาก แล้วก็มีพวกชาวฝรั่งมาดูถ้ำค้างคาวออกตลอดทุกวันเลยนะคะ ประมาณห้าโมงหกโมงเย็นก็จะมีค้างคาวออกนะคะ จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมุดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งสิบห้าเมตรนะคะ แล้วก็ยาวมาเป็นข้างหน้านะคะ ฝั่งนี้ จะซื้อไว้เก็บไว้กินกำไรก็ได้นะคะ ตรงนี้ห่างชะอำประมาณสิบกิโลได้นะคะ ราคาถูกมาก วิวก็ดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเขตตรงนี้นะคะ หลักหมุดตรงนี้ ข้างหน้านะคะ ตรงนี้ข้างหน้านี้ที่น้องตาลบอกว่าให้ฝังท่อ คือรัศมีถนนนะคะ ถนนถ้าทำจริงๆก็น่าจะกว้างประมาณ สิบสอง
สีเหลือง
ก็ได้สี่เลนนะคะ ตรงนี้เราก็เหมือนหัวไร่ปลายนา ถ้าว่าเขายังไม่ทำถนนเราก็ฝังท่อแล้วก็ถมไปนิดนึง กบทางหน้าบ้านไป กบตรงหน้าบ้านไปก่อนนะคะ แล้วก็ใช้เป็นถนนเราไปก่อน หรือว่าจะตั้งตั้งร้านเพิงเล็กๆน้อยนึงไว้ขายของก็ได้นะคะ ฝั่งตรงข้ามก็มีบ้านคนนะคะ ก็จะเห็นหลังคาอยู่แวมๆอยู่ข้างในนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ออกมาข้างนอกนะ แล้วก็ฮะ <laughs>
ข้ามหอมไงวะ
ตรงนี้ก็จะมีคลองนะคะ คลองชลประทานนะคะ ก็
น้ำมัน
นำมาจากเขื่อนแก่งกระจานนะคะ เขื่อนแก่งกระจานปล่อยลงมาก็มาเขื่อนเพชร เขื่อนเพชรก็ปล่อยลงมาอีกทีหนึ่งนะคะ
แล้วก็ทางเป็นเขา
ตรงข้ามก็เป็นเขานะคะ ถ้ำค้างคาวจะมีรูให้ค้างคาวออกตรงนู้น
โอเค
โอเคค่ะ ใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ หนึ่งงานนะคะ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นบาทนะคะ ใครสนใจก็ลองมาดูที่ดินจริงๆก่อนได้นะคะ ที่ดินติดถนนลาดยางเลยนะคะ ถนนเส้นเส้นหลักเลยนะคะ เดี๋ยวน้องตาลจะขึ้นรูปแปลงไว้ให้ตรงนี้นะคะ วันนี้น้องตาลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้น้องตาลด้วยแล้ว บ๊ายบาย
ไปไงติดเขา